แลนสไลด์เพื่อไทยทุกที่ ชีวิตดีๆ เพื่อคนไทยทุกคน ประชาชนทุกคนทั่วไทย จงร้องก้องไปเพื่อไทยของเรา
วันนี้ถือว่าเป็นวันรับสมัครวันแรก ไอ้คำว่าแลนด์สไลด์เนี่ยในจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยมีความมั่นใจขนาดไหน
เรื่องของแลนด์สไลด์นี่ก็ถือว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นี่เป็นต้นแบบในคำว่าแลนด์สไลด์
ครับ ครับ
ซึ่งพรรคก็ใช้คำว่าแลนด์สไลด์เป็นจุดกำเนิดของจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
ตอนนั้นเป็นเลือกของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ
เราก็คิดว่าคะแนนมันจะมายังไงแต่ว่า คำถามที่เราคิดกันไว้ว่าพี่น้องประชาชนคิดรูปแบบไหน ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นลักษณะนั้นการรณรงค์เราก็บอกว่าต้องใช้คำว่าแลนด์สไลด์แล้วก็ส่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้าไปซึ่งเป็นจังหวัดแรกจริงๆคำว่าแลนด์สไลด์ถึงเกิดขึ้นพรรคก็เลยเอาคำว่าแลนด์สไลด์เป็นตัวชูโรงในการขับเคลื่อนการเลือกตั้ง
ครับ
ครั้งนี้นะครับ
ครับและกาฬสินธุ์เนี่ยเป็นยังไงครับ
กาฬสินธุ์รอบนี้พวกผมมั่นใจในประเด็นที่หนึ่งก็คือ มั่นใจในการบริหารจัดการของพรรคเรื่องการคัดสรรผู้สมัครซึ่งการคัดสรรผู้สมัครในจังหวัดกาฬสินธุ์นี้ได้ผ่านกระบวนการทั้งกรรมการสรรหาได้ผ่านกระบวนการจากพี่น้องประชาชนในกรณีของพี่น้องประชาชนก็คือ ในกรณีที่การทำโพลในพื้นที่แต่ละพื้นที่ว่าผู้สมัครคนนี้พี่น้องประชาชนต้องการในรูปแบบนั้นหรือไม่ แล้วก็เมื่อผ่านกระบวนการ การทำโพลจากพรรคแล้วผ่านกรรมการสรรหาแล้วเราก็ได้ติดตามในพื้นที่ว่าคนผู้สมัครใหม่ซึ่งเป็นผู้สมัครใหม่จังหวัดกาฬสินธุ์มีทั้งหมดอยู่4เขตอย่างเช่นเขตที่1เลือกตั้งที่1ก็มีท่านสวท่านหมูท่านวิรัตเทมนิตแล้วก็เขตเลือกตั้งที่2ก็ท่านสจบรนะครับเขตเลือกตั้งที่3ก็ไอ้คุณน้ำแมมนะครับเขตเลือกตั้งที่4ก็ไอ้
ที่ห้าครับ
เขตเลือกตั้งที่4ท่านสสพีรเพชรศิริกุล
คนเก่าคนเก่าคนเก่า
เขตเลือกตั้งที่5ก็คือตั้มแล้วก็เขตเลือกตั้งที่6ของผมซึ่งเป็นคนใหม่ทั้ง4เขตแต่ว่าเหตุใดคำว่าแลนด์สไลด์ถึงจะต้องเกิดขึ้นในจังหวัดกาฬสินธุ์เพราะเราเชื่อ ใจในกรณีที่เราทั้งกรรมการสรรหาการตรวจสอบในพื้นที่และการทำโพล
ครับและด้วยนโยบายนี่เป็นยังไง
ครับ เรื่องเป็นส่วนเกี่ยวข้องอีกส่วนหนึ่งเรื่องของนโยบายเนี่ยเป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยได้ดำเนินการมาแล้วพรรคเพื่อไทยนี่ถ้าดูรูปแบบของพรรคเพื่อไทยนะจะเป็นคนทุกรุ่น ไม่ใช่แต่ว่าคนรุ่นใหม่ทั้งรุ่นใหม่ทั้งรุ่นผู้อาวุโสแล้วมาหลอมรวมความคิดซึ่งกันและกันนำเสนอนโยบายซึ่งปรากฏว่าเสนอนโยบายที่พรรคเพื่อไทยได้คิดไปแล้ว ผลปรากฏว่าปล่อยออกไปประมาณสักเดือนเศษๆดูจากสื่อโซเชียลนะครับเราจะเห็นผลโพลขึ้นมาอันดับหนึ่งทุกภาคนะครับนั่นก็คือพี่น้องประชาชนก็คงจะ อันที่หนึ่งก็คือคิดเรื่องว่านโยบายที่พรรคเพื่อไทยคิดสามารถที่จับต้องได้เป็นประชาธิปไตยในรูปแบบประชาธิปไตยกินได้อันนี้และอันที่สองก็คือเรื่องของผู้บริหาร เราเอาคนรุ่นใหม่คือจะขึ้นมาบริหารทั้งมือเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นมือทำงานจริงๆแล้วเป็นมืออาชีพนะครับเราก็เชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนที่เราต้องเข้าไปชี้แจงนี้ต้องเข้าใจว่ารูปแบบ สิ่งที่พรรคเพื่อไทยจะส่งให้พี่น้องประชาชนพิจารณาตัดสินใจ และความมุ่งมั่นที่มวลสมาชิกนะครับที่เสนอตัวเป็นผู้สมัครผู้แทนของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มุ่งมั่นด้วยใจด้วยศรัทธาจริงๆที่ต้องอยู่กับพรรคเพื่อไทยอยู่กับพี่น้องประชาชนแล้วก็สิ่งที่เรามุ่งหวังก็ต้องเป็นแลนด์สไลด์เหมือนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั่นก็คือต้นแบบที่เราเกิดขึ้นนะครับก็ขอบคุณครับผม
ครับเรื่องของนโยบายของพรรคอะไรที่คิดว่าในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ พรรคของเราเนี่ยเดินหน้าแล้วก็ก้าวต่อไปถึงที่สุดเลยครับ
ทุกนโยบายของพรรคเพื่อไทย
ครับ
ฝ่ายที่ดำเนินการในเรื่องนโยบายนี่คิดมาเป็นแรมปีไม่ใช่แรมเดือน และที่สำคัญคือสารงานต่อ ก่องานใหม่ ทุกนโยบายที่ตั้งแต่ไทยรักไทย ตั้งแต่พลังประชาชนดลใจพี่น้องประชาชนและที่สำคัญเพื่อไทยเที่ยวนี้เราเสริมนโยบายขึ้นใหม่ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ ด้านการศึกษา ด้านความมั่นคง ที่สำคัญที่สุดนี้นโยบายแรกที่จะต้องดำเนินการให้เรียบร้อยก็คือเรื่องในด้านของความมั่นคงยาเสพติดระบาดเต็มบ้านเต็มเมืองไม่มีพรรคการเมืองพรรคใดที่กล้าบังอาจที่จะขึ้นมาพูดบอกว่าจะต้องปราบปรามยาเสพติดเหมือนพรรคเพื่อไทย เพื่อไทยมายาเสพติดต้องหมดไปพี่น้องลูกหลานที่ติดยาจะต้องได้รับการบำบัด ผู้ขาย ผู้ค้าผู้ขายผู้ผลิต สิ่งเหล่านี้พวกนี้จะต้องเป็นอาชญากรนั่นแหละจะต้องหมดไปจาก ประเทศไทยเราจึงจะเดินหน้าไปได้ขณะเดียวกันในด้านการศึกษาจะต้องให้เข้มแข็งกว่านี้จะเห็นว่าการศึกษาของไทยตอนนี้อ่อนแอมากเพราะนโยบายด้านการศึกษาของรัฐบาลที่ผ่านมานี้ ผมขออนุญาตพูดว่ามันแย่มากเราจะต้องจัดการในเรื่องนี้ในด้านเศรษฐกิจก็เหมือนกัน การหมุนเวียนเศรษฐกิจของประเทศไทยนี้ลำบากมากเรื่องการเงิน ที่ผ่านมาเหมือนกับเปรียบเทียบว่ารดน้ำต้นไม้เขารดจากยอดลงมาแต่เราจะรดจากรากมึงจะถึงจะเกิดความเข้มแข็งเงินจะต้องหมุนเวียนยกตัวอย่างอย่างเช่น บัตรเหรียญดิจิทัลของเราเนี่ยที่จะใส่ให้กับพี่น้องประชาชน แทนบัตรคนจน เราจะต้องลาการจนไปได้แล้วพี่น้องประชาชนเราจะกลับมาเป็นคนรวยความเหลื่อมล้ำระหว่างชนชั้นต้องน้อยลงนี่คือสิ่งสำคัญในด้านเศรษฐกิจ เมื่อสภาพหมุนเวียน ของเศรษฐกิจด้านล่างคล่อง ภาษีก็เก็บได้มากขึ้นทุกอย่างก็จะขับเคลื่อนไปได้ที่สำคัญที่สุด ท่านก็ฝากมาว่าเรื่องที่ดินเป็นสำคัญ ที่ผ่านมานี่8 ปี 12 ปีทำอะไรอยู่ ถึงจะมาประกาศวันนี้ แต่พรรคเพื่อไทยเราชัดเจน เอกสารสิทธิที่ดินไม่ว่าจะเป็นสปก.ไม่ว่าจะเป็นป่าสงวน ไม่ว่าจะเป็นที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นของกรมชลประทาน ไม่ว่าจะเป็นของกรมธนารักษ์ ทุกอย่างที่พี่น้องประชาชนเข้าไปทำกิน เราจะพิสูจน์สิทธิ์ออกเอกสารสิทธิ์ให้กับทุกคน เพื่อที่จะได้นำสิทธิ์เหล่านี้ ไปดำเนินการในเรื่องธุรกรรมธุรกิจต่างๆ ได้ เงินก็จะหมุนเวียน และที่สำคัญที่สุดประชาชนที่ไม่มีที่ทำกิน รัฐบาลพรรคเพื่อไทยบอกแล้วว่าจะจัดการจัดสรรเรื่องที่ดินให้กับบุคคลที่ไม่มีที่ทำกิน ทุกคนทุกครอบครัว และจะเติมเงินเข้าสู่กระบวนการของ ครอบครัว อย่างน้อยๆทุกครอบครัวจะต้องมีรายได้ 20,000 บาทต่อเดือน และที่สำคัญคือ ซอฟต์พาวเวอร์เรื่องการทำงาน 20 ล้านตำแหน่ง 20 ล้านครอบครัว ประเทศไทยมีอยู่ 20 ล้านครอบครัว ทุกครอบครัวจะต้องมีแรงงานที่เป็นหลักอยู่ 1 แรงงาน ตามความรู้ความสามารถที่ลูกหลานในครอบครัวนั้นมีอยู่ เราจะหางานให้พวกนี้ทำนี่คือสิ่งสำคัญที่เรากำลังจะดำเนินการ และดำเนินการเมื่อเราเป็นรัฐบาล นั่นคือสิ่งสำคัญครับผม
มีอะไรอยากจะบอกพี่น้องประชาชนครับ
อ๋อมันคงต้องถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ จะต้องเลือกพรรคเพื่อไทย เลือกพรรคที่เป็นประชาธิปไตยเพื่อไปแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดิน เพื่อวันนี้เราเจ็บปวดกันมา ต้องยอมรับว่าเรายากจนเรา มียาเสพติดทั่วไปทั้งแผ่นดินวันนี้ พรรคเพื่อไทยก็คงจะต้องขันอาสาว่าที่ผ่านมาเราทำได้และวันนี้และต่อไปนี้เราก็ต้องทำได้และจังหวัดกาฬสินธุ์เราเนี่ยผมคิดว่าขอพี่น้องทุกคนว่าวันนี้ต้องขอแลนด์สไลด์เรามีตัวหลักคือท่านนายกอบจ.มีหลายๆคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองวันนี้ถึงเวลาที่จะขอกับพี่น้องทั้งประเทศแล้วล่ะครับว่าเราจะต้องการพรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ ยกเขตทั่วทุกแผ่นดินทั้งประเทศไทยครับขอบคุณครับ
ครับ
ก็ในนามของคนรุ่นใหม่นะครับก็ขอฝาก พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เลือกเพื่อไทยทั้ง6เขตครับแล้วก็พี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับให้โอกาสพรรคเพื่อไทย ตอนนี้พรรคเพื่อไทยเปลี่ยนถ่าย ทั้งคนรุ่นเก่าทั้งคนรุ่นใหม่ผสมผสานกันแล้วก็คิดว่าเพื่อไทยทำได้ครับ แล้วก็ทำเป็นครับ ขอบคุณครับ
ในฐานะเป็นคนรุ่นใหม่นะคะก็ขอฝากน้องๆตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ให้หันหน้ามาเข้าสู่ประชาธิปไตยแล้วก็ยืนหยัดเพื่อต่อสู้ไปด้วยกันเพราะระยะเวลาที่ผ่านมาเรามีความรู้สึกว่าเราลำบากยาบ้า เยอะแล้วก็เศรษฐกิจย่ำแย่เพราะฉะนั้นคนที่แก้ต้องเป็นเพื่อไทยเท่านั้นค่ะอันนี้ขอฝากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะคะแล้วก็ฝากพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยว่าเรามาเที่ยวนี้ทั้ง6ท่านเรามาขออาสารับใช้พี่น้องประชาชนแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีเพื่ออนาคตของตัวเองในข้างหน้าค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
เรามั่นใจนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับ และการคิดใหญ่และก็ทำเป็นของพรรคเพื่อไทย พี่น้องประชาชนมั่นใจที่สุด มั่นใจกว่าพรรคอื่นนะครับเราคิดว่า พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่อยากให้พรรคเพื่อไทยชนะครับ
ครับ
ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ของพรรคนะคะ อดีตสส ก็ขออวยพรให้ น้องๆลูกหลานประสบชัยชนะในการดำเนินชีวิตทางการเมืองในช่วงที่หาเสียงนี้ ให้ แลนด์สไลด์กันทุกเขตเลือกตั้งนะคะ สำหรับป้าออกไปแล้วไปตอกย้ำนโยบายให้กับพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจ ในนโยบายของพรรคเพื่อไทย คือเขามีตัวอย่างมาแล้วตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนจนมาถึงเพื่อไทย เขามั่นใจ แลนด์สไลด์แน่นอนค่ะ
แลนด์สไลด์เพื่อไทยทุกที่ ชีวิตดีๆ เพื่อคนไทยทุกคน ประชาชนทุกคนทั่วไทย จงร้องก้องไปเพื่อไทยของเรา โอ้ โห